สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Crazy Bird นะครับมาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ว่ายังสามารถที่จะ สร้างรายได้ได้อีกหรือเปล่านะครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับปัจจุบันนะผมได้ทำการ อัปเดตในส่วนการถอนเงินเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาทุกคนคือเมื่อวานเนาะจำนวนอยู่ที่ 29 บาทจุด92 สตางค์นะครับปรากฏว่า ทำการถอนเงินแล้วก็เงินก็เข้ามาปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของแอปนี้ ซึ่งที่ผมถอนนั้นก็คือเป็นการถอนเหรียญตรงนี้นะเป็นเหรียญสีเหลืองนะครับ ขั้นต่ำในการถอนเงินจะอยู่ที่ 10 บาท หรือเท่ากับอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับพอเราสะสมเหรียญครบ 10,000 เหรียญก็มาแลกเป็นเงินได้ตรงนี้นะครับผม ในส่วนการหาเหรียญนั้นผมแนะนำให้เรามาหาเหรียญด้วยการทำภารกิจรายวันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะครับก็คือจะให้เหรียญแก่เราตรงนี้นะครับเราจะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อน 3 คน ต่อวันนะแล้วก็การดาวน์โหลดแล้วก็เล่นตรงนี้ก็จะได้ครั้งละ720นะ2ครั้งก็ 1,440 นะครับกดเล่นแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดอยู่นี้นะครับแล้วก็ดูวิดีโอนะครับถ้ามันไม่ขึ้นวิดีโอนะปรากฏว่า แสดงว่านะคือตอนนี้ไม่มีวิดีโอโฆษณาให้เราทำก็ให้เราไปทำอย่างอื่นก่อนนะอย่างเช่นการดูวิดีโอตรงนี้นะครับดู1ครั้งจะได้ไป280เหรียญนะครับผมนะกดเข้าไปนะครับแต่เหมือนตอนนี้รู้สึกว่าวิดีโอไม่มีให้เรา ดูนะครับผมนะ ส่วนการเล่นเกมนะครับก็ยังกระโดดได้เหมือนเดิมแล้วก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ด่านที่374นะครับแล้วก็มีทั้งหมด9ก้อนด้วยกันที่ผมนั้นต้องกระโดดนะครับผม เวลาก็เหลืออีกประมาณ40กว่าวินาทีนะครับผมนะ ก็ตรงนี้คือเป็นก้อนสุดท้ายนะครับปรากฏว่าผมก็ชนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราลองเปิดดูวิดีโอเมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมถ้าเรากดรับนะครับถ้าไม่มีวิดีโอให้เราดูก็จะไม่ได้เปลี่ยนแต่ถ้ามีแบบนี้ก็จะได้รับเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปนะเราก็จะได้คะแนนเข้ามานะครับผมนี่ทุกคนนะ95คะแนนนะก็กลายเป็น 4,895 คะแนนด้วยกันนะครับเราสามารถที่จะเล่นได้ตลอดนะในส่วนของเกมนะครับจะได้ครั้งละ95คะแนนตลอดไปนะจนกว่าไม่มีวิดีโอโฆษณาถ้าหากว่าไม่มีวิดีโอโฆษณาเราก็จะไม่ได้คะแนนฉะนั้นเราก็ต้องหยุดเล่นนะครับในส่วนของวันนั้น ต่อไปนะครับก็คือเป็นในส่วนของภารกิจตรงนี้ทุกคนนะภารกิจของเสร็จสิ้นงานโต้ตอบภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจอันเดียวกันที่อยู่ข้างนอกนี้นะครับจะได้ครั้งละ 240 เหรียญนะครับพอกดเข้าไปนะเราสามารถทำได้วันละ 5 ครั้งด้วยกันนะครับผมนะก็ 5 ครั้งครั้งละ 200 กว่าก็ตกวันละ 1,000 กว่าคะแนนทุกคนนะซึ่งตรงนี้นะเราเล่นไปประมาณ ไม่กี่วันนะเราก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนถึง 10,000 คะแนนพอถึง 10,000 คะแนนเราก็สามารถกดถอนได้นะครับผมนะตรงนี้เราก็อยู่ในหน้านี้เฉยๆนะเราก็ลองกดกากบาทถ้าหลอดตรงนี้มันเต็มนะมันเต็มหลอดเราก็จะได้รับไป 240 คะแนนนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมเราก็กดกากบาทปิดไปนะครับผมนี่ทุกคนนะได้มาอยู่ที่ 240 เหรียญนะครับจากนั้นก็เราก็ทำภารกิจต่อไปเลยนะครับให้ครบอยู่ด้วยกัน 5 ครั้งด้วยกันเนาะส่วนภารกิจนี้คือการดูวิดีโอนะครับให้ครบ 5 วิดีโอด้วยกันนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะภารกิจต่อไปก็คือการเล่นเกมนะจนครบ 20 ด่านนะก็คือต้องเล่นให้ผ่าน 20 ด่านต่อวันเนาะ ก็จะได้ไป 480 เหรียญนะครับตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายคือออนไลน์ 30 นาทีต่อวันนะครับคุณจะได้ไป 240 เหรียญเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะลืมบอกเลยในส่วนของดาวตรงนี้ถ้าหากว่าคุณสะสมได้จนครบ 25 ดาว 50 ดาว 75 ดาว แล้วก็ 100 ดาว คุณสามารถเปิดอิสบัติได้นะก็คือจะมีในส่วนของคะแนน VIP นะครับคะแนน VIP ก็จะถูกมานำคำนวณที่ VIP ตรงนี้นะครับผมนะตอนนี้ผมก็ อยู่ใน VIP ที่ 11 นะครับกำลังจะขึ้นเป็น VIP ที่ 12 นะครับซึ่งเราก็สามารถมาดูได้ว่าเรายังขาดอีกประมาณกี่ VIP ด้วยกันตรงนี้กี่คะแนนด้วยกันเนาะซึ่ง VIP ตรงนี้จะขึ้น VIP 12 นั้นต้องหาให้ครบประมาณ 180,000 คะแนนตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 175,831 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะ ก็ทำไปพอครบแล้วก็จะได้ธนบัตรสีเขียวอยู่ที่กัน860 บาทแล้วก็ตรงนี้ก็ธนบัตรสีเขียวอีกนะที่มันถูกแช่แข็งไว้อีกประมาณ 1,100 บาทเนาะก็พอครบแล้วเราก็สามารถที่จะมากดถอนนะซึ่งชำระเมื่อถึงยอดไม่มีเงื่อนไขอื่นใดนะครับผมตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปนี้นะครับส่วนตรงนี้การแข่งขันนะใครที่เข้าร่วมอยู่นะก็สามารถที่จะไปแข่งขันได้เลยเนาะตรงนี้นะครับ ก็ที่ผ่านมานี่ทุกคนมีคนไทยติดอันดับเนาะก็คือได้ที่ 1 ทุกคนเนาะ ที่ 1 จะได้รับเงินเขียวนะประมาณ 350 บาททุกคนนะแล้วก็ที่2นะก็คือ51 บาทที่ 3 50 บาทนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะเป็นไงกันบ้างเนาะคือแอปนี้เปิดมาค่อนข้างที่จะนานแล้วทุกคนแต่ว่าในส่วนของการถอนนะผมก็อัปเดตล่าสุดแล้วนั่นเองนะครับใครเล่นอยู่แล้วก็เป็นไงกันบ้างนะฝากแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ